สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ ที่สามเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าคามเนาะวันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านของวรดานะคะ วันนี้ก็เหมือนเคยเช่นเดิมนะคะ วรดาอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านได้สินค้ามา วรดาก็จะพยายามมาลงรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะหากท่านอยากได้สินค้าอะไรชิ้นไหนแบบไหนให้ทักทายกันเข้ามา ขอให้ท่านดูในวิดีโอนะคะวิดีโอช่อง YouTube แล้วก็ดู อี พี แล้วก็ดู number นะคะ แล้วให้ท่านทักทายกันเข้ามา หากท่านอยากได้สินค้าของเราชิ้นไหนแบบไหนทักทายแคปนะคะ แคปสินค้าแล้วส่งมาให้เราเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปดูให้ท่านได้ทุกคลิป แต่ถ้าท่านดูไม่เป็นหรือดูคลิปไม่ออกก็ให้ท่านบอก อี พี แล้วก็ number ก็พอนะคะวรดาจะดูให้ท่านได้นะคะ วันนี้เหมือนเดิมวรดาก็ไปได้สินค้าจากแม่กีทอมาสวยงามนะคะ แต่โอ้โห น้ำตาไหลนะคะ วันนี้ตลาดเงียบมากเลยนะคะ ตลาดถนนผ้าคามเนื่องจากตอนนี้จะเป็นช่วงงานกาชาดนะคะ งานกาชาดที่จังหวัดสกลนครเพิ่งเสร็จจากงานเฉลิมฉลององค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ ประจำปีเนาะอ่าเป็นงานประจำปีก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็ประจำปีเป็นงานกาชาดมีคนหลากหลายมาขายสินค้านะคะ ผู้คนขายในถนนผ้าคามก็ไม่มีนะคะ ไม่มีคนซื้อคนขายก็ยังมีนิดๆหน่อยๆแต่วรดาก็ได้สินค้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเพราะว่าวรดาจะสั่งกับแม่กี่ทอมาไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าของเราแต่ละชิ้นแต่ละอย่างของวรดาวรดาก็จะสั่งกับแม่กี่ทอไว้เลยเนาะเพราะเราอยากได้สินค้าอันไหนเราจะสั่งให้ท่านทอให้เลย หรือเราเลือกใน ในไลน์ในโทรศัพท์ไว้แล้วก่อนเนี้ยนี้แล้วนะคะ เราจะได้สินค้าสวยงามนะคะ รับรองสินค้าของวรดาคัดมาเรียบร้อยนะคะ อันไหนที่ไม่สวยอันไหนที่ไม่งามวรดาก็จะ จัดบอกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ว่าเป็นสินค้าของแม่กี่ทอลดหลั่นมานะคะ อย่างคลิปนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้ท่านดูเสียงวรดาก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เป็นหวัด เป็นผ้าดักแด้เป็นชุดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้สักชุดนะคะ วันนี้ได้มาเพียบสวยนะคะวรดาจะมายกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองใกล้แล้วนะคะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนขอให้ท่านนำไปใส่นำไปใช้เลยนะคะ สวย อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ลายงามมากนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ สีสองเมตร ลายสองเมตร ลายงามนะคะ ดูสีนะคะ ดูเป็นเขียวหยกนะคะ สวยงามนะคะ เขียวตองอ่อนเขียวหยกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ผ้าดักแด้จะมีหลายอย่างหลายเกรดเหมือนกันนะคะ แต่ให้ท่านดูดีๆว่าผ้าดักแด้ บางผ้าบางอันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้นิ่มมากเลยนะคะ เป็นผ้าของวรดาคัดเกรดมาแล้วนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ขายชุดละพันหกนะคะ แต่วันนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแม่กี่ทอเนาะเราก็ยังยืนหยัดขายให้ท่านในราคาเดิมอยู่นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องราคาเดิมชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะวรดาจะมี number ให้ท่านยกขึ้นเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทผ้ารุ่นนี้เนื้อนิ่มไม่แข็งไม่กระแด้งนะคะเนื้อผ้าใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่าสินค้าของเราทอมาใหม่ๆเลยนะคะทอแล้วขายขายแล้วทอไปเรื่อยๆเนาะสินค้าเราก็จะสวยนะคะสินค้าเนื้อดีเนื้อแน่นสีไม่เลอะลายคมชัดตามหน้าปกเลยนะคะอันนี้คือ number หนึ่งนะคะจากชุดละพันหกเราขายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเพื่อช่วยคุณแม่กี่ทอเห็นไหมคะเขียวงามมากนะคะอันนี้สีพื้นนะคะเรียกว่าเขียวหยกหรือเขียวตองอ่อนนะคะงามนะคะตัวนี้นะคะ number ที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่งสวยนะคะดูลายเต็มมาสวยค่ะลายเต็มงามมากนะคะแล้วก็ยังสวยเลยนะคะ แล้วมาอีกชุดที่สองนะคะชุดที่สองชุดนี้ออกเป็นเหลืองขมิ้นนะคะสวยนะคะตัวนี้นะคะดูลายนะคะคมชัดงามมากนะคะโรยสวยๆเกรด เอ คัดเกรดมาแล้วนะคะจากชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะรุ่นนี้เรามาขายเพียง หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยเนาะสินค้าของเราโอเคสินค้าเราสวยสินค้าเราตรงหน้าปกนะคะวันนี้เราจัดให้ท่านเลยนะคะ number สองนะคะ สองทับหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะจัดสุดๆให้ท่านเลยเนาะจัดสวยๆให้ท่านเลยรับรองนะคะสินค้าเราโอเคงามทุกผืนงามทุกชิ้นนะคะดูลายดูสีคมกริบเลยนะคะงามละเอียดตัดเสื้อก็งามท่านดูดีๆนะคะสวยนะคะนี่ค่ะ เหลืองทองนะคะ เหลืองไพรนะคะจะเรียกตรงๆก็คือเหลืองไพรนะคะอย่างเงี้ยงามมาก สวยค่ะตัดชุดงามมากนะคะกว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรผ้าสีสองเมตรผ้าลายสองเมตรเรียกว่าผ้าชุดนะคะ สวยค่ะ number สองนะคะเป็น number สามนะคะวันนี้วรดาใส่กางเกงสบายเลยนะคะเพราะว่าตัดไว้ใส่นะคะใส่ง่ายค่ะ ต่อมาชุดนี้เราก็จะมายกให้ท่านคือสีเหลืองเหมือนกันแต่เหลืองคนละอย่างนะคะดูลายดูเชิงนะคะนี่ค่ะสวยนะคะ ลายมงกุฎเพชรนะคะสวยหรือว่าหมี่โบราณนะคะงามมากนะคะอันนี้ก็ผ้าชุดอันนี้เหมาะเลยนะคะไปตัดช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะดู นะคะงามนะคะดูนะคะงามตัวนี้มีเอกลักษณ์เห็นไหมคะ เป็นลายด้วยนะคะปกติแล้วบางชุดไม่มีนะคะบางชุดท่านก็ไม่ได้ทำเห็นไหมคะสาไรนะคะนี่งามมากนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะนี่นี่นี่สวยจริงๆนะคะดูนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะ number สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ number สามนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรับเลยนะคะรับเลยสวยค่ะสินค้าของเราโอเคสวยจริงๆนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านสวยๆเลยนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสวยค่ะสินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามาตรฐานนะคะสวยนะคะลายงามมากนะคะชุดนี้นะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรเรียกว่าผ้าชุดนะคะ แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นสี ชมพูกีบบัวแต่ท่านสังเกตดูนะคะ ชมพูกีบบัวผ้าพื้นแต่ละสีไม่เหมือนกันนะคะสวยงามนะคะงามตัวนี้จะเป็นด้านใน เป็นเอ็น โอ้โห สวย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  อันนี้เป็นเขียวมุกนะคะเขียวมุกเขียวทหารแต่เป็นมุกนะคะเงาเงาเงาสวยนะคะเงามากนะคะอันนี้วรดาก็จัดโปรให้ท่านเช่นเคยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากชุดละพันแปดพันหกนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น number สี่หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทัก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 เข้ามาเลยนะคะ number สี่สวยงามมากนะคะนี่ เอ็น เอ็น ท่านดูเลยนะคะ เอ็น เอ็น number สี่นะคะ เอ็น เอ็น นะคะมีลายและชุดเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะหมดแล้วหมดเลยขอให้ท่านรับเลยนะคะสินค้างามๆแบบงานของลูกแม่สวยนะคะซึ่งเป็นพี่สาววรดาก็เอาผ้าดักแด้นี่แหละค่ะไปตัดสีส้มนะคะสวยค่ะวรดาตัดสองชุดสีเหลืองกับสีส้มสีเหลืองใส่ตอนเช้าสีส้มใส่กลางคืนสวยงามมากนะคะแต่ตอนนี้ช่างยังตัดไม่เสร็จเนาะวรดาก็รออยู่อีกไม่กี่วันก็เสร็จเดี๋ยวท่านคอยดูนะคะวรดาจะลง YouTube ให้ท่านดูชุดสวยๆนะคะ โอเคตัวนี้ก็งามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูลายนะคะนี่งามมากงาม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 มีโบราณใหญ่จริงๆนะคะตัวนี้เป็นไข่นะคะเป็นไข่อ่อนนะคะสวยนะคะพื้นกิ่งนี่งามมากนะคะเงาวับเลยนะคะ อันนี้ number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number ห้านะคะนี่ค่ะสวยดูนะคะสีเงาสวยงามสวยกริบเลยนะคะนี่งามมากนะคะวันนี้เราได้ผ้าชุดสวยจริงๆนะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะแต่ละชุดงามมากนะคะสวยจริงๆนะคะสีพื้นนี่ค่ะดูเลยนะคะนี่ เหลืองไพรเหมือนกันนะคะแต่เป็นไพรอ่อนนะคะตัวนี้เป็นไพรอ่อนไพรออกขมิ้นนะคะ number ห้าเหมือนกันนะคะห้าร้อยอุ้ยไม่ใช่ค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น number ห้าผ้ายาวสี่เมตรกว้างหนึ่งเมตรสีสองเมตรลายสองเมตรนะคะเรียกว่าผ้าตัดได้หนึ่งชุดนะคะ สวยจริงๆนะคะตัวจริงสวยงามมากนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะรับรองเลยนะคะสินค้าโอเคนะคะ แต่ละชุดไม่มีตำหนินะคะแต่ละชุดสวยงามมาอีกแล้วนะคะชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็นสีกีบบัวแต่ว่ากีบบัวตัวนี้ท่านดูดีๆนะคะกีบบัวแต่ละชุดสีพื้นไม่เหมือนกันอันนี้ กีบบัวทั้งชุดท่านดูดีๆนะคะไม่เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะอันนี้ผ้าพื้นนะคะ ผ้าพื้นนะคะ มีผ้าลายนะคะนี่ค่ะสวยนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท number หกนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนสินค้าของเราตรงหน้าปกสินค้าเราพร้อมขายให้ท่านสินค้าเราพร้อมนำส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านมาเลยนะคะมารับสินค้าสวยๆจากวรดาผ้าคามไปใส่นะคะสินค้าพื้นเมืองผ้าพื้นเมืองของชาวจังหวัดสกลนครนะคะในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะชุดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น number หกนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะเป็นผ้าชุดสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะทักทักมาเนาะทักมาสวยค่ะกระโปรงเอวสม็อกแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัดมาใหม่นะคะจะใช้ผ้าผืนใหญ่นะคะเป็นผ้าคนละรุ่นกับที่ผ่านมานะคะตัวนี้เห็นไหมคะปกติตัวนี้ขาย พันสามนะคะเพราะใช้ผ้าคนละอย่างกับที่วรดาเคยขายมานะคะตัวก็จะยาวกว่าเนาะอันนี้ตัวละพันนะคะตัวนี้ตัวละพันบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะทักมาเลยนะคะตัวที่หนึ่งนะคะตัวนี้ตัวละพันนะคะรุ่นนี้ตัวละพันบาทนะคะได้มาสองตัวแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะ มันจะแตกต่างจากรุ่นที่วรดาเคยขายนะคะรุ่นวรดาขายตัวละเก้าร้อยจะเป็นผ้าคนละอย่างนะคะอันนี้ผ้าสี่ตะกอนะคะ อันนี้พันบาทนะคะ แล้วเรามาอันนี้อีกนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะตัวที่สองนะคะเราได้มาสองตัวแค่นี้นะคะหากท่านใดสนใจทักเลยนะคะสวยนะคะอันนี้ตัวละหนึ่งพันบาทนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะสุดสุดสุดนะคะ พิเศษเลยนะคะตัวละหนึ่งพันนะคะรุ่นนี้นะคะมีอยู่สองตัวเท่านี้นะคะวันนี้หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะหากท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกสวยๆงามๆก็ทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านสวยๆสุดๆเลยนะคะเป็นผ้าดักแด้ผ้าชุดนะคะหากท่านใดสนใจก็ดู อี พี แล้วก็ทักหาวรดาหรือส่งไลน์ไว้สมมุติท่านนอนดึกท่านก็ทักไลน์ไว้เลยนะคะถ้าวรดาจะไปเปิดดูตามเวลาท่านใดมาก่อนถ้าท่านเอาวรดาก็ จะเก็บไว้ให้ท่านเลยนะคะวรดาตรงเป๊ะนะคะตรงตรงเป๊ะต่อหน้าที่ตรงเป๊ะต่อที่เวลานะคะถ้าท่านทักมาว่าท่านเอาวรดาดูใครมาก่อนมาหลังวรดาก็จะล็อกให้เลยนะคะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนะคะวันนี้มีสินค้าดีๆงามๆนะคะฝากท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวรดาผ้าคามด้วยนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณที่ท่านเอ็นดูนะคะขอบคุณค่ะ